ประวัติ โพนี่ หม่า หรือ หม่าฮั่วเถิง ประธานเทนเซ็นต์ บริษัทที่มีมูลค่าสูงสุดในเอเชีย หนึ่งในบริษัทด้านอินเทอร์เน็ตและเทคโนโลยีที่ใหญ่ที่สุดในโลก คุณกำลังฟังช่อง เอฟ เค Talk หม่าฮั่วเถิง ยังเป็นที่รู้จักกันในนามโพนี่หม่า เป็นทั้งนักธุรกิจระดับพ่อค้า นักลงทุน นักการกุศล วิศวกร ผู้ประกอบการด้านอินเทอร์เน็ตและเทคโนโลยีชาวจีน เขาเป็นทั้งผู้ก่อตั้ง ประธาน และกรรมการผู้จัดการเทนเซ็นต์ ซึ่งเป็นบริษัทที่มีมูลค่าสูงสุดในเอเชีย หนึ่งในบริษัทด้านอินเทอร์เน็ตและเทคโนโลยีที่ใหญ่ที่สุด รวมถึงกลุ่มการลงทุน การเล่นเกม และความบันเทิงที่ใหญ่ที่สุดในโลก บริษัทควบคุมบริการส่งข้อความ โต้ตอบแบบทันทีบนมือถือที่ใหญ่ที่สุดของประเทศจีน และบริษัทย่อยให้บริการสื่อการบันเทิง ระบบการชำระเงิน สมาร์ทโฟน บริการที่เกี่ยวข้องกับอินเทอร์เน็ต บริการคุณค่าเพิ่ม และบริการการโฆษณาออนไลน์ ทั้งในประเทศจีนและทั่วโลก ในปีคริสตศักราช สองพันเจ็ด สองพันสิบสี่ และ สองพันสิบแปด นิตยสารไทม์ยกให้เขาเป็นหนึ่งในผู้ที่มีอิทธิพลมากที่สุดในโลก ในขณะที่ปีคริสตศักราช สองพันสิบห้า นิตยสารฟอร์บให้เครดิตเขาว่าเป็นหนึ่งในคนที่มีอำนาจมากที่สุดในโลก ส่วนในปีคริสตศักราช สองพันสิบเจ็ด นิตยสารฟอร์จูนได้จัดอันดับให้เขาเป็นหนึ่งในนักธุรกิจชั้นนำแห่งปี หม่าเป็นผู้แทนพรรคคอมมิวนิสต์ประชาชนเซินเจิ้น และเป็นตัวแทนผู้ประชุมสภาประชาชนแห่งชาติจีนครั้งที่ สิบสอง หม่าฮั่วเถิงเป็นหนึ่งในผู้นำที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกของนิตยสารฟอร์จูน เขาเป็นที่รู้จักกันในรูปแบบผู้ประกอบการที่โลโปรไฟล์เมื่อเทียบกับบุคลิกที่เข้าสังคมได้ง่ายของแจ็คหม่า ทั้งนี้หม่าฮั่วเถิงได้รับการเปรียบเทียบอย่างละเอียดกับวอร์เรน บัฟเฟตต์ เนื่องจากความคล้ายคลึงกันในการลงทุน และมักได้รับพรรณนาในฐานะผู้เข้าซื้อกิจการที่มีความห้าวหาญ ตั้งแต่เดือนมีนาคม คริสตศักราช สองพันสิบแปด เขาได้เป็นคนที่ร่ำรวยที่สุดในประเทศจีน และร่ำรวยที่สุดอันดับ สิบสี่ ของโลก ด้วยมูลค่าสุทธิ ห้าสิบเอ็ดจุดหนึ่ง พันล้านดอลลาร์สหรัฐ และเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน คริสตศักราช สองพันสิบเจ็ด เขาแซงหน้าทั้งแลร์รี่เพจและเซอร์เกย์บริน ซึ่งกลายเป็นคนร่ำรวยที่สุดอันดับ เก้า ของโลก และเป็นชาวจีนคนแรกที่เข้ามารายการผู้ชายที่ร่ำรวยที่สุด สิบ อันดับของนิตยสารฟอร์บ ชีวิตช่วงต้นและการศึกษา หม่าเกิดที่เขตเฉาหยางซัวเถา มณฑลกวางตุ้ง เมื่อหม่าเฉินซู่ ผู้เป็นพ่อของเขาได้รับตำแหน่งผู้จัดการท่าเรือในเซินเจิ้นใกล้ฮ่องกง หม่าในวัยหนุ่มก็ได้เดินทางมาพร้อมกับเขา หม่าฮั่วเถิงเข้าเรียนในมหาวิทยาลัยเซินเจิ้นในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า และสำเร็จการศึกษาในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ด้วยปริญญาวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิทยาการคอมพิวเตอร์ อาชีพ เขาก่อตั้งเทนเซ็นต์และเริ่มอาชีพงานแรกของหม่าคือ China Motion Telecom Development ผู้จัดจำหน่ายบริการและผลิตภัณฑ์โทรคมนาคม ที่ซึ่งเขารับผิดชอบการพัฒนาซอฟต์แวร์สำหรับวิทยุติดตามตัว เขาได้รับรายได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ดอลลาร์ต่อเดือน เขายังทำงานให้กับบริษัทเซินเจิ้นรุ่นซุ่น คอมมูนิเคชั่น จำกัด ในแผนกวิจัยและพัฒนาสำหรับบริการโทรศัพท์ทางอินเทอร์เน็ต หม่าฮั่วเถิงเป็นผู้ร่วมก่อตั้งเทนเซ็นต์ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด เพื่อนร่วมชั้นเรียนอีกสี่คน ผลิตภัณฑ์แรกของบริษัทมีมาหลังจากที่หม่าได้เข้าร่วมในงานนำเสนอสำหรับ ไอ ซี คิว ซึ่งเป็นบริการส่งข้อความโต้ตอบแบบทันทีทางอินเทอร์เน็ตรายแรกของโลก ซึ่งก่อตั้งขึ้นในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก โดยบริษัทของประเทศอิสราเอล แรงบันดาลใจจากแนวคิดดังกล่าว หม่าและทีมงานของเขาได้เปิดตัวซอฟต์แวร์ที่คล้ายคลึงกันในเดือนกุมภาพันธ์ คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ด้วยอินเทอร์เฟซภาษาจีน และชื่อที่แตกต่างกันเล็กน้อยในชื่อ โอ ไอ ซี คิว หรือ Open ไอ ซี คิว ผลิตภัณฑ์ดังกล่าวได้รับความนิยมอย่างรวดเร็ว และรวบรวมผู้ที่ลงทะเบียนไว้แล้วกว่าล้านรายในปีสิ้นคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นั่นทำให้เป็นหนึ่งในบริการที่ใหญ่ที่สุดในประเทศจีน พูดถึงการก่อตั้งเทนเซ็นต์เขากล่าวว่า เขากล่าวกับ China Daily ในการสัมภาษณ์เมื่อปีคริสตศักราช สองพันเก้า ว่า หากผมได้เห็นมากกว่านี้ ก็คือการยืนบนไหล่ของยักษ์ ซึ่งเป็นการถ่ายทอดและเป็นการถ่ายความอ้างถึงไอแซค นิวตัน และการอ้างอิงความคล้ายคลึงกันระหว่าง ไอ ซี คิว และ โอ ไอ ซี คิว เรารู้ว่าผลิตภัณฑ์ของเรามีอนาคต แต่ในเวลานั้นเราไม่สามารถจ่ายได้ มาทบทวนความจำ เพื่อที่จะแก้ปัญหา มาถามเรื่องเงินกู้ยืมจากธนาคาร และได้พูดคุยเกี่ยวกับการขายบริษัท ตั้งแต่บริการ โอ ไอ ซี คิว ที่มีค่าของคอนเทนต์ถูกนำเสนอโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย บริษัทได้มองหานายทุนร่วมเพื่อรองรับต้นทุนการดำเนินงานที่เพิ่มขึ้น ในปีคริสตศักราช สองพัน หม่าหันไปหาศูนย์ข้อมูลอินเทอร์เน็ตของบริษัทที่ลงทุนในสหรัฐ และบริษัท Pacific Century Cyberworks ผู้ให้บริการโทรคมนาคมในฮ่องกง ซึ่งซื้อหุ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ Tencent จำนวน สองจุดสอง ล้านดอลลาร์ ด้วยตลาดเพจเจอร์ ซึ่งอายุมากแล้ว หม่าได้ปรับปรุงแพลตฟอร์มการรับส่งข้อความ โดยให้ผู้ใช้ คิว คิว ส่งข้อความไปยังโทรศัพท์มือถือ ครั้นแล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ของบริษัทมาจากข้อตกลงกับผู้ประกอบการโทรคมนาคมที่ตกลงจะแบ่งปันค่าข้อความ คดี เอ โอ แอล และการขยายธุรกิจ หลังจาก เอ โอ แอล ก็คือ American Online ซื้อ ไอ ซี คิว ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด บริษัทได้ฟ้อง Tencent ต่อศาลอนุญาโตตุลาการแห่งชาติในสหรัฐ โดยอ้างว่าชื่อโดเมนของ คิว ไอ ซี เค อย่าง คิว ไอ ซี เค ดอท คอม และ คิว ไอ ซี เค ดอท เน็ต มีการละเมิดสิทธิทรัพย์สินทางปัญญาของ ไอ ซี คิว ซึ่ง Tencent เป็นฝ่ายแพ้คดี และต้องปิดเว็บไซต์ในเดือนธันวาคม คริสตศักราช สองพัน เพื่อป้องกันการฟ้องร้องคดีอื่นๆ หม่าได้เปลี่ยนชื่อซอฟต์แวร์เป็น คิว คิว โดย Q และ คิว คิว ใช้แทนคำว่า Cute ที่แปลว่าน่ารัก หลังจากคดี เอ โอ แอล หม่าฮั่วเถิง ได้ตัดสินใจขยายผลงานทางธุรกิจของ Tencent ในปีคริสตศักราช สองพันสาม Tencent ได้เปิดตัวพอร์ทัลของตนเอง และทำการบุกในตลาดเกมออนไลน์ ภายในปีคริสตศักราช สองพันสี่ Tencent กลายเป็นผู้บริการส่งข้อความโต้ตอบแบบทันทีของจีนที่ใหญ่ที่สุด ครอบครอง เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของตลาด กระตุ้นให้หม่าเข้าจดทะเบียนบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ฮ่องกง หลังจากที่บริษัทได้ระดมทุน สองร้อย ล้านดอลลาร์ ในการเสนอขายหุ้นใหม่ แก่ประชาชนทั่วไปเป็นครั้งแรกในเดือนมิถุนายน หม่ากลายเป็นหนึ่งในคนที่ร่ำรวยที่สุดในอุตสาหกรรมโทรคมนาคมของจีนได้อย่างรวดเร็ว ในปีคริสตศักราช สองพันสี่ Tencent ได้เปิดตัวแพลตฟอร์มเกมออนไลน์ และเริ่มจำหน่ายสินค้าเสมือนเพื่อสนับสนุนเกมที่เผยแพร่บนแพลตฟอร์มดังกล่าว อาวุธพลังในเกมนั่นเอง รวมทั้งอีโมติคอนและริงโทน จากการจำลอง Microsoft ของบิลเกตส์ หม่าฮั่วเถิงสร้างทีมวิศวกรที่แข่งขันกันสองทีมในปีคริสตศักราช สองพันสิบ และคิดค่าบริการด้วยการสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่ หลังจากสองเดือน ทีมหนึ่งได้นำเสนอแอปสำหรับการส่งข้อความและการแชทแบบกลุ่ม คือ เว่ยซิน ซึ่งเปิดตัวในเดือนมกราคมคริสตศักราช สองพันสิบเอ็ด ส่วนในปีคริสตศักราช สองพันสิบห้า เว่ยซิน หรือ WeChat ในภาษาจีน ได้เป็นแพลตฟอร์มการส่งข้อความโต้ตอบแบบทันทีที่ใหญ่ที่สุดในโลก โดยมีการใช้ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของผู้ใช้อินเทอร์เน็ตทั้งหมด บริการที่หลากหลายอื่นๆโดย Tencent รวมถึงเว็บพอร์ทัล การพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ และเกมออนไลน์หลายผู้เล่น เกมออนไลน์เช่น ยู่หลง และ Legend of ซวนหยวน ซึ่งเพิ่มรายได้ให้มากกว่าครึ่งหนึ่ง ซึ่งเพิ่มขึ้นเป็น ห้าจุดหนึ่ง พันล้านเหรียญสหรัฐ โดยมีกำไรสุทธิ หนึ่งจุดห้า พันล้านเหรียญสหรัฐ ในเดือนธันวาคม ปีคริสตศักราช สองพันสิบห้า มาประกาศว่า เทนเซ็นจะสร้างโรงพยาบาลอินเทอร์เน็ตขึ้นที่เมืองอู่เจิ้น ซึ่งจะให้การวินิจฉัยทางไกลและการจัดส่งยา ด้านการเมือง ตามเว็บไซต์เทนซินอย่างเป็นทางการ ขออภัยค่ะ ตามเว็บไซต์เทนเซ็นอย่างเป็นทางการ มาเป็นการประชุมพรรคคอมมิวนิสต์ประชาชนเซินเจิ้นครั้งที่ห้า และการประชุมสภาประชาชนแห่งชาติจีนครั้งที่สิบสอง เนื่องจากการครอบงำของเทนเซ็นในโซเชียลเน็ตเวิร์กและตลาดส่งข้อความตอบโต้แบบทันทีในประเทศจีน ความสัมพันธ์ระหว่างหม่ากับพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศจีน จึงได้รับการตรวจสอบซ้ำหลายครั้ง พูดถึงการเซ็นเซอร์ในการประชุมเทคโนโลยีในประเทศสิงคโปร์ หม่าได้รับการกล่าวถึงคำคมที่ว่า ผู้คนจำนวนมากคิดว่าพวกเขาสามารถพูดออกมาได้ และพวกเขาสามารถที่จะไม่รับผิดชอบ ผมคิดว่านั่นผิด เราเป็นผู้สนับสนุนที่ดีของรัฐบาล ในแง่ของการรักษาความปลอดภัยข้อมูล เราพยายามที่จะมีการจัดการและควบคุมอินเทอร์เน็ตให้ดีขึ้น ด้านชีวิตส่วนตัว หม่าใช้ชื่อเล่นว่าโพนี่ ซึ่งมาจากการแปลภาษาอังกฤษและนามสกุลของเขาที่หมายถึงม้า หม่าฮั่วเถิง ไม่ค่อยปรากฏตัวในสื่อ และเป็นที่รู้จักสำหรับไลฟ์สไตล์ที่ซ่อนเร้นของเขา ทั้งนี้เขาเชื่อว่าในหลักคำสอน แนวคิดไม่สำคัญในประเทศจีนหากแต่เป็นการลงมือทำ ความมั่นคงของหม่าฮั่วเถิง มาจากสัดส่วนการถือหุ้น เก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ใน Tencent Holding มีรายงานว่าเขาเป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์ในฮ่องกง และชิ้นงานศิลปะ มูลค่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญ เขาเป็นเจ้าของที่อยู่อาศัยที่มีการปรับปรุงใหม่จำนวน หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อย ตารางฟุตในฮ่องกง ในปีคริสตศักราช สองพันสิบหก หม่าโอนหุ้นเทนเซ็นจำนวน สองพัน ล้านเหรียญ ให้แก่มูลนิธิการกุศลของเขา อย่างไรก็ตาม นิตยสารฟอบไม่ได้ลดมูลค่าสุทธิของเขา เนื่องจากหุ้นยังคงอยู่ภายใต้ชื่อของเขา ขอบคุณแหล่งข้อมูลอ้างอิงจากวิกิพีเดีย สนับสนุนโดย ฟาร์มเกษตร จำหน่ายปุ๋ยตรา เอฟ เค ดับเบิลยู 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 ฟาร์มเกษตร ดอท โอ อาร์ จี